Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านสวน 36 ไร่ ติดถนนทางหลวง เนื้อที่ 36 ไร่ 79 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ หน้าของที่ดินกว้างอยู่ที่ 40 เมตร ติดถนนทางหลวงหมายเลข 2398 นาเฉลียง ชนแดน ด้านหน้าของที่ดินมีสระน้ำเข้ามาจะเป็นสวนมะขามอายุประมาณ 10 ปีขึ้นไป ประมาณ 80 ต้นเป็นมะขามหวาน รายได้ต่อปีก็ประมาณ 100,000 บาทหรือว่ามากกว่านั้นค่ะอยู่ที่ช่องทางการขายถ้าให้คนมาเหมาสวนนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณปีละ 100,000 บาท แต่ถ้ามีการแปรรูปขึ้นมาก็ได้เพิ่มพูนเข้าไปค่ะ
Premiumbeat.com.
ด้านหน้าที่บอกไปเป็นสวนมะขามตั้งแต่ทางเข้ามาเลยค่ะ ยาวตรงเข้าไปถึงบ้าน บ้านจะอยู่ตรงกลาง และถัดจากตัวบ้านไปเป็นพื้นที่สวนผลไม้นานาชนิด ส่วนด้านท้ายของที่ดินเลยจะมีที่ว่างไว้สำหรับทำเกษตรหมุนเวียนอยู่ที่ประมาณ 27 ไร่ภายในที่ดินมีบ้านสวย1หลัง แล้วก็มีบ้านพักคนงานอีก3ห้อง มีห้องน้ำในตัวค่ะ มีห้องน้ำด้านนอกอีก2ห้อง อยู่ใกล้ตลาดนาเฉลียง เป็นตลาดค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่พอสมควรเลยค่ะ รวมถึงสถานีตำรวจ สถานีอนามัย ร้านค้าร้านสะดวกซื้อเพียง2กิโลเมตรกว่าๆห่างจากตัวอำเภอหนองไผ่ โรงพยาบาลศูนย์ราชการประจำอำเภออยู่ที่ 12 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ประมาณ 40 กิโลเมตร บ้านเป็นบ้านปูน1ชั้นยกสูงประมาณ80เซนติเมตร พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ220ตารางเมตร บ้านหลังนี้มี3ห้องนอน 3ห้องน้ำ มีห้องรับแขก ห้องพระ ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร และยังมีพื้นที่ระเบียงเดินเชื่อมต่อกันได้รอบบ้านเลยค่ะ มีห้องพักคนงาน มีห้องน้ำในตัวอยู่ทั้งหมด3ห้องด้วยกัน และมีห้องน้ำอยู่ด้านนอกแยกอีก2ห้อง บอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้ใช้วัสดุการก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน และเจ้าของเป็นคนคุมงานการก่อสร้างเองค่ะ เลือกวัสดุการก่อสร้างเอง ตัวบ้านลงเสาเข็มแข็งแรงทนทานแน่นอน ผนังของบ้านใช้อิฐ ECO Block เป็นอิฐที่เก็บความเย็นแล้วก็ป้องกันความร้อนได้ดี ตรงระเบียงที่เราเห็นเป็นที่นั่งรอบบ้านจะสามารถเปิดเก็บของด้านในได้
Premiumbeat.com.
บันไดทางขึ้นมี3ทางด้วยกัน จะออกแบบให้เป็นลักษณะการลาดลงค่ะ สำหรับการรองรับเพิ่มความสะดวกให้ผู้สูงอายุ
Premiumbeat.com.
หลังคาจะใช้เป็นหลังคา ซีแพค แผ่นเรียบ สีเทา เปิดฝ้าขึ้นไปก็จะสามารถเห็นพื้นคอนกรีตทำออกแบบคล้ายๆกับเป็นด่านฟ้า แล้วก็มุงหลังคาอีกทีนึงค่ะ ถ้าถอดหลังคาออกก็สามารถขึ้นไปเดินข้างบนได้เลยนะคะ อย่างที่บอกไปบ้านหลังนี้มี3ห้องนอน 3ห้องน้ำ มีห้องรับแขก ห้องพระ มีห้องครัวกว้างๆ มีโซนรับประทานอาหาร และก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยรอบบ้าน
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
บ้านหลังนี้ถ้าเราเห็นจะคิดว่าต้นไม้จะบังลมหมดนะคะ จริงๆแล้วลมโชยเย็นตลอดทั้งวัน รวมถึงภายในบ้านนั่งกันแบบสบายๆ หน้าร้อนก็เย็นค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ต้นมะขามเท่านั้น ยังมีผลไม้หลายชนิดด้วยกันค่ะ มีมะนาวแป้นอยู่ที่ประมาณ 50 ต้น แล้วก็ยังมีมะม่วงอีกหลากหลายสายพันธุ์ มีผลไม้หลายอย่างเลยค่ะพื้นที่ของการปลูกสวนผลไม้ มีระบบน้ำเดินเข้ามาค่ะ ที่นี่มีน้ำทั้งหมด 2 ระบบด้วยกัน มีทั้งบ่อบาดาลแล้วก็น้ำประปา มีแท้งพักน้ำแล้วก็ยังมีโอ่งอีกหลายสิบใบเพื่อเก็บน้ำฝนไว้ใช้ยามหน้าแล้งค่ะ ที่นี่น้ำก็อุดมสมบูรณ์ดินก็ดี อากาศยังปลอดโปร่งแล้วก็ด้านหลังของที่ดินมองเห็นวิวเขาสวยงามค่ะภายในบ้านที่เราดูไปเมื่อสักครู่นะคะ เห็นว่าจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์อีกหลายอย่าง เจ้าของจะขอไปเพียงแค่บางชิ้นเท่านั้นค่ะ ราคานี้นะคะ ยกแปลงไปเลยค่ะ ทั้งหมดเลยที่กล่าวมาแล้ว เจ้าของปรับลดราคาจากราคา 12 ล้าน8แสนบาท เหลือเพียง 10 ล้าน8แสนบาทเท่านั้น กับที่ดิน 36 ไร่ที่มีผลผลิตอยู่ในที่ดินเป็นของแถมกับบ้านสวยๆพร้อมเข้าอยู่ และยังมีพื้นที่ว่างด้านท้ายของที่ดินอีก 27 ไร่ ตอนนี้ก็ให้เช่าทำการเกษตรหมุนเวียน หรือว่าลูกค้าท่านใดที่มีไอเดียจะปลูกอะไรเพิ่มเติมยังมีพื้นที่ด้านท้ายอีก 27 ไร่ค่ะ เรียกได้ว่าครบถ้วนและก็สมบูรณ์ค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ
.com. Premiumbeat.com.